ยังไม่ค่อยพอใจในเรื่องของโทษจำนะครับโทษจำเนี่ยเขายังไม่พอใจเท่าไหร่
อะไรต้องสร้าง
ว่า
ทนายทางไหนครับทาง
คดี ทนายของทางฝั่งโจทก์นะครับ
อ๋อฟัง
ครับใช่ครับใช่
ขอบคุณ น้อง
เขาบอกว่าทางศาลเองเนี่ยครับก็ตัดสินได้ถูกต้องแล้วแหละแต่ว่าเพียงแต่ว่าโทษจำคุกอย่างน้อยเกินไปเขาก็จะฎีกาด้วยนะครับเขาก็จะทำฎีกาด้วยเพื่อ
บอกตรงๆลุ้นมากสงสารลุงป้าครับ
ให้ลงโทษถึงที่สุดนะครับ
นางดำมันคงไม่มีเงินได้
ก็ติดตามกันต่อไปครับแล้วก็ผมมีโอกาสได้ สอบถามทางทนายความนะครับว่าแล้วทางฝั่งลุงพลนะฮะจะสามารถประกันตัวได้ไหมหรือยังไง
ตัดสินเรียบร้อยแล้วครับผม
ทางทนายความเองก็บอกว่า กำลังทำเรื่องประกันตัวอยู่แต่ก็คงจะไม่มีปัญหาอะไรเพราะว่าพฤติการของลุงพลไม่เคยมีการหลบหนี
อืม
ก็น่าจะประกันตัวได้นะครับก็เป็นไปตามนี้นะครับส่วนเรื่องของคดีแพ่งเรื่องของ
ดีจ้า
ค่าสินไหมทดแทนต่างๆก็มีหลักล้านเท่าไหร่นี่นะนะผมจำตัวเลขไม่ได้นะครับต้องขออภัยด้วยนะครับเดี๋ยวก็รอฟังข่าวที่ ลงเป็นบันทึกล่าสุดแล้วกันนะครับ เป็นกำลังใจให้ลุงพลต่อไปครับ
แล้วแล้วแล้วเอ่อได้สอบถามไหมคะว่าเอ่อโทษที่เพิ่มขึ้นนี่มาจากส่วนไหน
เอ่อมันจะ
จากอะไรนะไอ้สองเก้าเก้าเหรอ
สองแปดแปด
จากไม่ตอนแรกมัน
ทั้งอ่ารัก
ตอนตอนแรกมันเป็นเป็น
ทั้งเด็กอ่ะ
สองแปดแปดอยู่แล้วก็มาปรับเป็นเป็น
ใช่กลับ
สอง
สอง
ไปกลับ
แปดแปด
เก้าเก้า
ไปกลับไปเป็นยืนยันว่าเจตนามีเจตนา
อ่าเขาก็จะกลับมาเป็นสองแปดแปดอีกไง
สวัสดีค่ะอยู่กับแม่ดา
ครับ
แฟมิลี่นะคะ ตอนนี้ก็มา
ก็เลยเป็นอย่างนั้น
ใช่ครับก็เลยทำให้เพิ่มโทษเข้าไป
ฟังข่าวล่าสุดนะคะ
ไอ้ตูมา
เพิ่มโทษเข้ามา
เนาะ
ไปยืนอยู่นั้นไม่ค่อยได้ยินเขาพูดค่อย
อ่า
ครับใช่ใช่
ว่าแล้วนะ
ก็เลย มีการเพิ่มโทษเข้ามา
ได้ได้
เป็นกำลังใจให้ลุงด้วย
เพิ่มโทษในส่วนเจตนา
ใช่
ใช่ใช่ครับ
ในส่วนเจตนา
เพราะว่าท่าน
ยังไม่ได้ถาม
เพราะ
ลงท่าน
อะไรกับทนายฝั่งลุงพลเลยใช่ไหม
ว่าทางต้น ทางต้นนี่คือประมาทแล้วก็
ยังครับยังไม่ออกมา
อ๋อ
กำลังทำเรื่องประกันตัวอยู่
ใช่ ใช่ใช่ใช่
นะคะ แล้วก็เพิ่มมาอีกว่า
อ่าเพิ่มมา
ที่ไหน
เจตนานะคะ ตรงนี้เราก็ต้องรอฟังคำ
ใช่
อ๋อ
แถลงนะคะว่า
ใช่ใช่
ฟังคำแถลง
ถ้าโทษถามเขาคือ
เอ่อ เจตนานี้อะไรยังไงอะนะคะที่เพิ่มมา
แต่ได้บอกเรื่องลงท่าน
ก็เดี๋ยวรอฟังฟังทางฝั่งทนายของลุงพลด้วยครับเพราะตอน
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแวะไปหาเดี๋ยวแวะไปหา
นี้คือ ฝั่งของลุงพลเองนะครับก็คือกำลังทำเรื่องประกันตัวอยู่
โอเคโอเคเดี๋ยวแวะไปหา
แต่ตอนนี้
ครับ
พอดีมาก
นะคะ ในเรื่องของการประกันตัว
พอดีมาอยู่มาอยู่ศาลมุกดาหาร
เอ่อศาลน่าจะ
สวัสดีค่
เนี่ยครับ
อนุญาตให้มีการประ
มา
ะ
กันตัวนะคะเพราะว่ามีการ
อยู่กับสมรชาแนลนะคะ
ดำเนินการดำเนินเดินเรื่อง
มาฟังจากปากที่
เดินเรื่อง
เอ่อเดินเรื่อง
เอ่ออีกช่องหนึ่งนะคะ
เดินเรื่องอ่าประ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะ
ใช่ครับใช่
กันตัวอยู่นะคะณ
แวะไปหาพอดีมัน
ใช่ค่ะ
ตอนนี้นะคะ
มีสัญญาณก็ต้องกำลังสัมภาษณ์กันอยู่
อ่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไร
ใช่ใช่ใช่
เพราะ
ค่ะ
นะคะน่าจะได้กลับบ้าน
ว่าพฤติกรรมของลุงก็คือไม่เคยหลบหนีค่ะ
ใช่ครับใช่ใช่ทางฝั่งทนาย
ค่ะควรจะได้การประกัน
ทนายฝั่งทางโจทก์เองก็ยืนยันแล้วครับว่า
ใช่ค่ะ
น่าจะประกันตัวได้น่าจะไม่มีปัญหาเพราะว่าพฤติการของลุงเองไม่ได้มีการ
ไม่มีปัญหา หลบ
หลบหนีหรืออะไรต่างๆที่มีเจตนาที่จะหนีไปนะครับ
หลบหนี ใช่ค่ะถูกค่ะ
ช่วงนี้เป็นอะไร
ก็น่าจะประกันตัวได้นะครับไม่น่าจะไม่มีปัญหาครับ
ลุงยังไม่เคยมีประวัติแบบนั้นเลยนะว่าหลบหนีนะ
ขอให้เป็นอย่างนั้นครับออกมาเพื่อสู้คดีกันต่อไป
ก็ สู้กันต่อไป
เป็นไงบ้างเขา
นะครับ
สู้ต่อไปค่ะ
ใช่ครับ
เพราะว่าทางฝ่ายโจทก์ก็จะมีการฎีกาเช่นกันนะคะ
สู้ต่อไป
ไม่พอใจในเอ่อคำตัดสิน
ใช่
นะครับ
อ่าในเรื่องของโทษจำถือถือว่าน้อยน้อยไป
เขาบอกว่าน้อยเกินไปเพราะว่าโทษมีตั้งหลายหลายชั้นนะครับซึ่ง
อ๋อ เออเออเออ
สูงสุดคดีนี้นะครับสูงสุดคือประหารชีวิต เขาบอกว่าเออถ้าเกิดเป็นไปได้เนี่ยน่าจะ
อืม
อืม
น่าจะเขาบอกความคิดเห็นส่วนตัวเพราะเขาเองก็ไม่ฟันฟันธงไม่ได้เนาะ
อือ ค่ะ
มันน่าเป็นความคิดเห็นส่วนตัวว่าเอ้ยทำไม
อืม
ไม่จำคุกตลอดชีวิตเลยอะไรเงี้ยนะครับเพราะว่าเขาก็อ้างว่านะครับเป็นเป็นการทำอย่าง
อ๋อ ยังมีตัวเลขอยู่
แบบใจร้ายใจดำมากอะไรประมาณนั้นนะครับครับเท่าที่สัมภาษณ์เท่าที่คุยกัน
อืม
นะ ว่าลุงพลเนี่ยนะเอาเด็กไปแล้วไปปล่อยไว้นะครับเด็กซึ่ง
นั่น อ่า
เพิ่งรู้
ทำอะไรไม่ได้นะ
อ่า
เหมือนกับว่า
แล้วก็ปล่อยให้เด็กอยู่เคว้งคว้างอยู่บนภูเขาอย่างนี้นะครับ
รู้รู้ว่าตัวเด็กยังไม่เสียชีวิตอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้น
อ่าประมาณนั้นมีเจตนานะครับ ก็เขาก็ให้เหตุผลไปตามตาม
เขาเห็นเหรอหรือยังไง
ที่ผมได้ยิน ไม่ทนายเขาเขาพูด
สันนิษฐานครับ
เขาสันนิษฐาน
สันนิษฐานกับจากจากหลักฐาน
อ๋อเอาจากหลักฐาน
ว่าเด็กก็คงจะ กลัวมากอะไรอย่างนี้แหละนะครับด้วยความอารมณ์ความรู้สึกนะครับพูดออกมาตามความความรู้สึกนะครับ
อ่า อ๋อ อ่าอ่าอ่า
ซึ่งมันก็เราก็คิดไปได้
ทนายก็ไม่ได้เห็น
ใช่ไหม
ตามตีความตีโจทย์ไปได้
อ่า
โอ้เหมือนเด็กยังมีชีวิตอยู่
ใช่ใช่ใช่
อ่า นึกว่ามีใครเห็น
คือคือเท่าที่ผมฟังแล้วก็คุยมา
ไม่มีใครเห็นหรอก
เออ
นะครับเท่าที่ฟังแล้วก็คุยเนี่ยนะครับ
ทนายก็ไม่มีใครเห็น
ก็คือทางทนายฝั่งฝั่ง
นั่น
แม่น้องก็ไม่เคยเห็น
โจทก์เนี่ยผมว่า เขาฎีกา
อ่า
เออไม่มีใครเห็นเลย
เขาไม่แน่เขาอาจจะฎีกาเองด้วยซ้ำ
อ่า
ฎีกาเองเพื่อ เพื่อให้เพราะว่าเขาเป็น ทางฝั่งอัยการด้วยทางฝั่งอัยการทางฝั่งที่เขาเป็นโจทก์นะครับซึ่งแม่น้องชมพู่เองเนี่ยเป็นโจทก์ร่วม
อ่าฮะ อือฮึ
แต่แต่คนฟ้องจริงคืออัยการนะแล้วก็ทนายความเนี่ยเขาเป็นเป็นฝ่ายคือเขาก็ต้องฎีกาเพื่อให้มันถึงที่สุด
ใช่ ถูก
ผมว่านะเพราะว่าในฝั่งได้ฟังเจตนาเขาแล้วเนี่ยคือเขาเขามีเจตนาอยู่แล้วนะครับเพื่อให้ถึงที่สุดนะครับ
ต้องฎีกาอยู่แล้ว ถูก อ่า
ก็ก็ต้องสู้กันต่อไป
ทาง ทางลุงก็ต้องฎีกา
ลุงก็ต้องฎีกา
ถูก
โดยธรรมชาติอยู่แล้ว
โดยธรรมชาติอยู่แล้ว
เพราะเราไม่ผิดเราก็ต้องฎีกานะครับ
อ่าเราต้องฎีกาอยู่แล้ว
ก็ต้องคราวนี้ คราวนี้อันนี้คือพวกเราวิเคราะห์กันเองนะพวกเราวิเคราะห์เองตามเนื้อหาของมนุษย์ทั่วไปเหมือนแบบเราเนี่ยนะครับว่าเอ้ยวันนี้ถ้าเกิดว่า
อ่า ใช่
อุทธรณ์เนี่ย มันเป็นการเพิ่มโทษ
อ่า
ซึ่งโดยธรรมชาติทั่วไปแล้วถ้า
ไม่มีคำเพิ่มนะ
เนี่ยอุทธรณ์เนี่ยมันจะต้องหลุดหรือ
ถูกหรือคงคงที่
ลดโทษ นะครับหรือหรือยืนตามศาลชั้นต้น
อ่ะถูก
อืม
แต่นี่แสดงว่าไม่ได้แข่งกับ
เพิ่ม
ไม่ได้แข่งกับเรื่องของรูปคดีอย่างเดียวละเป็นเรื่องของการที่ต้องหาสำนวนหรือหาข้อมูลหลักฐานต่างๆเนี่ยมายันกันให้ได้ว่า
อ่าใช่ อ่า
อืม
เราไม่ผิด
ใช่
จะต้องทำงานอย่างหนักนะฮะในช่วงของศาลฎีกาเนี่ยต้องทำงานอย่างหนักแต่วันนี้ในมุมในมุมของคนที่เขาเคยต้องโทษมาก่อน
อ่าฮะ ใช่
อืม
อืม
เขาก็จะมองว่าถ้าเกิดประกันตัวออกไปได้ ก็แสดงว่าคุณยังไม่ได้เข้าไปถูกฝากขัง
อืม
ไม่ได้ถูกฝากขังฝากขังคือไม่มีการนับโทษพอไม่มีการนับโทษเนี่ย
อ่า
ถ้าเกิดถ้าเกิดนะฮะ
อ่า
ถ้าเกิด พอถึงศาลฎีกาจริงๆเขาตัดออกมาเนี่ย ปรากฏว่าตัดออกมาแบบนั้นนะครับพอเข้าเนี่ยมันต้องใช้ระยะเวลาเลยคราวนี้ เพราะมันไม่มีการเหมือนเหมือนเข้าไปฝากขังไว้ก่อนหรืออะไรก็ตามนะครับอันนี้อันนี้คือในมุมของนักโทษนะ
อ่า แต่ยังไง แต่ยังไงเราก็ต้อง ไอ้นี่อยู่ดีต้องประกันอยู่ดี
ถูกครับ
เออ
ยังไงก็ต้องประกันออกมาอยู่แล้วนะเพราะว่าทางทางศาลเองเขาก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรเพราะว่าเราไม่มีพฤติการนั้นนะครับในการหลบหนี
ใช่ อืม
นะก็เอาใจช่วยเนาะเอาใจช่วย
ใครจะบอกให้ไปอยู่ข้างในได้ยังไงล่ะ
นะครับเพราะว่าเราฟังเราก็ฟังทั้งทั้งทั้ง
เพราะฎีกาก็เป็นปีแล้ว
คือทางเจ้าตัวเขาเอง
อ่า
ทางฝั่งโจทก์เองเนี่ยมันก็เป็นเรื่องธรรมชาติเพราะการมีการเสียชีวิตถูกไหม
ถูก
เราก็ต้องสู้ดิ้นสุดชีวิตเหมือนกันว่ามันมีการเสียชีวิตถูกไหมแต่ถ้าฝั่งฝั่งเราเองไม่ได้เป็นคนฆ่าไม่ได้มีเจตนาอะไรต่างๆเราก็ต้องสู้สุดชีวิตเหมือนกันมันอาจจะเกิดการประมาทหรืออะไรก็ตามที่จะทำให้โทษนั้นมันลดลง
ใช่ อ่า ถูก อ่า
แต่ไม่ได้มีพฤติการว่านะต้องยืนยันให้ได้ว่าไม่มีพฤติการที่จะมีเจตนาหรือ
ถูกต้อง
ให้ร้ายให้โทษต่างๆนะเพื่อความสะใจหรืออะไรก็ตามต้องให้เห็นภาพนั้นให้ได้เพราะว่าตอนนี้ศาลอุทธรณ์ยืน
อืม
ชั้นต้นเสร็จแล้วมาเพิ่มโทษเข้าไปด้วย
อืม
ดังนั้นถือว่าเป็นการเพิ่มโทษ
คือเปลี่ยนเปลี่ยนจากอะไรนะ
ถูกเปลี่ยนเลยฮะเปลี่ยนนะนั้นเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่สำหรับเรื่องของโทษ
เอ่อ จากสองเก้าเก้า
ครับ
มาเป็นสองแปดแปด
ถูกครับดังนั้นวันนี้นะฮะต้องฝากไปถึง เอฟ ซี แล้วก็ฝากไปถึงลุงพลด้วยนะครับว่าทำการบ้านให้ดี
ใช่ ทำการบ้านให้ดี
นะฝั่งทนายความก็ต้องทำการบ้านให้ดี
ถูกต้อง
นะครับถ้าเราชัดเจนว่าเราถูกต้องเราไม่ผิดก็ต้องหาข้อมูลแล้วก็หา
ใช่
หลักฐานต่างๆมายืนยันให้ได้นะครับอันนี้คือการบ้านที่จะต้องทำต่อไปนะครับ
อ่า
ก็เป็นกำลังใจเหมือนเดิมนะครับยังเป็นกำลังใจเพราะว่าทั้งสองฝ่ายเราเป็นกำลังใจให้ทั้งสองฝ่ายนะครับเพราะว่ามีความสูญเสียแล้วก็
เหมือนเดิมนะ อ่า อ่า ถูกต้อง
ต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าเราไม่ผิด นะครับเรื่องนี้นะเดี๋ยวรอฟังจากฝั่งทนายของ
อ่า
เป็นที่ที่ไป
ลุงพลอีกรอบหนึ่งก็แล้วกันนะครับ
ฟังคำสัมภาษณ์นะคะ
ไปฟังฝั่งนู้น
ของนักข่าวนะคะฝั่งผู้สูญเสียเนาะเขาก็พูดคุยกับพวกเรานะคะค่ะ
ฟังฟัง สวัสดีค่ะคุณโมนา
ตอนนี้ก็กำลังทำเรื่องประกันอยู่นะคะค่ะ
ไม่มานะคะหนู
ยังไงเราก็เป็นกำลังใจให้ลุงป้าตลอดไปนะคะ
คือมันมันไม่มีครับ
ว่าที่เขาเข้าไปข้างในเนาะก็
เพราะว่าสำนวนอะไรอะไร
ต่าง
ชุดนี้เขาก็ทำมา
สำหรับคลิปนี้นะคะก็ ต้องรอฟังทาง ข่าวอีกรอบนะคะ นี่นะคะกำลังใจนะคะ คนนะคะอยู่นี่
ประกันตัว ออกจาก
อืม
ศาลออกมาครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวรอติดตามอีกรอบต่อไปแล้วกันนะครับ
ก็เป็นกำลังใจให้
ลงบันทึกแล้วเราก็แล้วกันนะครับ เป็น
ทุกคนนะคะ
หัวเงี้ยเนาะ
สำหรับคลิปนี้นะคะก็
ข่าวที่จะต้องมา
ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ
เรื่องราวแบบนี้
เขาเรียนรู้ประกันตัวอยู่ค่ะ
ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะคะเป็นกำลังใจให้ลุงป้าด้วยนะคะ
ก็มีการทำกัน
สวัสดีค่ะ
ก็เป็นกำลังใจกันต่อไปนะครับ